วันนี้มาแจกไอเดียการเลือกพื้นให้เหมาะกับบ้านของคุณ พื้นถือว่าเป็นพื้นฐานในการสร้างบรรยากาศและสไตล์ของห้อง เช่นพื้นไม้ช่วยเพิ่มความอบอุ่นและธรรมชาติให้กับบ้าน สร้างความรู้สึกสบาย ส่วนพื้นหินหรือพื้นกระเบื้องจะให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย พื้นที่เลือกใช้งานมีผลต่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการใช้ชีวิต เช่นพื้นที่นุ่มนวลและไม่ลื่น จะเหมาะกับบ้านที่มีเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุ พื้นที่ทนทานต่อรอยขีดข่วนและทำความสะอาดง่าย จะเหมาะสำหรับพื้นที่มีการใช้งานหนัก เช่นห้องครัวหรือห้องนั่งเล่น การเลือกพื้นก็ควรให้เข้ากับสีสันและสไตล์ของเฟอร์นิเจอร์ เช่นพื้นสีอ่อนทำให้เฟอร์นิเจอร์สีเข้มโดดเด่นขึ้น ในขณะที่พื้นสีเข้มจะเน้นความหรูหราและสง่างามของเฟอร์นิเจอร์ พื้นที่ใช้ส่งผลต่อความรู้สึกของขนาดห้อง พื้นที่มีสีอ่อนและขนาดใหญ่ สามารถทำให้ห้องดูกว้างขึ้น ในขณะที่พื้นสีเข้มจะทำให้ห้องดูอบอุ่นและเป็นกันเอง